ขาจะต้องตัดขาจะต้องในตัดใจจึงได้การแต่เราเนี่ันะสารตงี่ต้อก็อ่านที่ราจะจุขอเขียนกันนะวันนี้วันที่สิ้าเดือนกุานันที่ผ่านาเนี่ยเรา่อขเขียนมาถูกเป๊ะ เราไปอ่านไปดีเองคือเราอยากดนก็ดาไม่ได้รำไม่ดีต่อสก่อต่อกต่อชมวงจะมีปวดียไปดินไปกระดาก็หล่ะนะโมตนาอย่างแต่คนเราชื่อรายนานในบางครั้งเนี่ยอาจารย์ติดพลาดไปบ้างพุทธมันถึงบอกบนบันถึงพระกรรับรู้นั่นแหละโดยเฉพาะพี่น้องเราเนี่ยรู้ชื่อรู้นามกันหนดนุกป่นถ้าจะเอาอะไรชื่อรายนามมาเนี่ยนะโมตนาเนี่จะ่าได้ครับก แต่คุณกัญญาพรรับการบรรทัแตะตุกเมาที่ให้พ่อพันพ่อคงแต่สุกราจารเป็นปัจจัยหนึงร้อยบาทเราคุน้ำอ้อยวิลัยวันเมาที่ไห้ในชาติวิลัยวันท่ับไปเีจากเป็นปัจจัยยร้อยบาทอาชาโต๊ะ

จะเต็มสามเดของพี่คนนอนสูงเนี่ยอโยนจะตับแล้วนี่ยโยมแม่ชื่ออะไรยันะแม่เปนนี้แม่แะ่เป็นไมโอลพะนายนี่แม่เขาทำทุนนะโอ้เกิดกันตกันครับเกิดพี่สาวเนี่ยพี่สาวลงไปเนมตโพ่อเป็นไงบ้างมีกิจกรรมที่บ้านไหนถามนะอยู่กับอ่าอยู่กับท่านอะไรครับเนี่ยอยู่กับหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อ ด้านหมูด้านหมูมีกิจกรรมทุกวันวันนวันนี้วันที่สิบวันสุดท้ายวันจันทร์ที่สิบมีนาคท่แปดทำเป็นประจำหนึ่ถึงสิบเลยไหมสิบทุกปีี้สี่แล้วไ้าหลายรูปอะไรครับมีหกสิีู่กสิพอดีเราเไม่ขาวพวกขาวล่ะ สี่แล้วก็บามนิ้นรวมประมาณร้อยคนกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้งหลังจากนังบาตแล้วนักบาตรนับาทเราทำอะไรบางปะเสกพระเทพาเรีตอนประมาณแปดโมงคร่งตองหลังจากนั้นเราก็จะเตกับพระองกอภานอะไรนะทำอภานออกกรรมออกกรรมออกจัโมงประาณสิบโมงเช้า ก็พระก็ตามต้กตกของพระโยมเดินทางที่พุธกิจกรรมวันนี้นี้่าจะมาแล้วมาสักป3าสามปายสีนเข้าโัวสดตาน้กรล้กับุธมีของพระหลังจากนี้จะมีกันไหนต่อไหมบัดนี่บันนี้สิบ้ามีนาบัตนี้ขาต้องม้าส่าข้าสิบห้ามข้ามาหรือมค่า มาาูลมะข่าไม่ใช่ไม่ใช่มะค่าละมูลเนาะโบราณเนาะโบรา,ามะขา่มามูลม่าสิบหานน้าติงวันที่ทเท่าไหรย์ยี่สี่ขอบคุณหลวงพ่อครับเดี๋ยวไปดูทุกทางกันครับว่ายายโยจะว่ายไหนร้องบัวนี่เอาเผาว่าไหนนะวันนา้เนาะพอดองก๊อาศัยพวงนี่ มาวุ้นทีไทยพ่อยการมาช่วยมาช่วยทุกวันไหมครับแม่ผัวมาทุกวันแม่โอเครับอาศัยวัวก่อก่อมีครับอาศัยวัวเป็นปัจจัยาสาักยายมาทุกวันไหมครับอ๋อมาวันนี้วันเดียวคนบ้านไหนยายบ้านไหนตลามาไกลบุญหลายนะครับยายแล้วครับคนบ้านไหนครับตลาดแก่ตลาดและครับ